ครับ มาเริ่มเขียนแบบกันเลยนะครับ สวัสดีครับ มอเตอร์ สามสิบหก โวลต์นะครับ มอไซค์ไฟฟ้านะครับ ของใครเป็นรูปลักษณ์ลักษณะแบบนี้นะครับ แบบตัวนี้นะ นี่ นี่ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะ ตัวนี้ช่างเจอสองตัวแล้วนะครับ ที่รื้อมาแล้วทำไม่ได้นะครับ แล้วส่งมานะ ตัวนี้มันสำคัญนะ ถ้าไม่มีข้อมูลเราอาจจะทำงานไปแล้วมันอาจจะ ทำแล้วมันไม่สำเร็จไม่เสร็จนะครับ ช่างก็เลยจะลงข้อมูลไว้เพื่อเป็น วิทยาทานนะครับ ตัวนี้นะ เพื่อที่ใครจะหาข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการพันทุ่นพันมอเตอร์นะครับ อ่า มาเริ่มกันเลย ตัวนี้มีสิบแปด ร่องนะครับ สิบแปด สล็อตนะครับ เราก็จะมา นับหนึ่ง นับ ร่องที่ อย่างนี้นะครับ นับร่องที่หนึ่ง อย่างนี้นะ หนึ่ง อย่างนี้นะ ถ้า เรานับนะ เราก็จะนับร่องที่หนึ่ง อย่างเงี้ย เขียนอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะร่องที่หนึ่งก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ ร่องที่สอง อย่างเงี้ยนะ อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สาม อย่างเงี้ยนะครับ ไปจนครบสิบแปดนะครับ ส่วนตัว ซี่นะครับ ตัวซี่มันก็จะอยู่ตรงกลาง เราก็จะเริ่มนับซี่ที่เราเกี่ยว อันแรกนะครับ เป็นหนึ่งนะ อ่า ตัวนี้ลงห้านะครับ ลงห้า อันนี้ ทุ่น มอเตอร์ ดี ซี นะครับ ดี ซี มอเตอร์ ดี ซี สามสิบหก โวลต์นะครับ มอไซค์ไฟฟ้านะ มอไซค์ไฟฟ้า ทุ่นนะครับ อ่า นี่ก็ ลงห้านะครับ ลงห้า ลงห้า สามสิบ รอบนะครับ เบอร์ตัวนี้เพิ่มเบอร์ขึ้นมานะครับ ของเดิมเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ เดิม เดี๋ยวมันไปโดนนั้นนะครับ เอาเป็นเดิมนะครับ เดิม ยี่สิบแปดนะครับ อันนี้ใหม่ก็ ยี่สิบหกนะครับ โอเค มาเริ่มพันกันได้เลย ตัวนี้ก็ ลงห้านะ ห้า ห้าก็ร่องที่ ห้าอย่างนี้ อันนี้คือร่องที่หนึ่งนะ ทีนี้เราก็จะเริ่มเกี่ยวเลยนะครับ เราแบ่ง แบ่ง แบ่งครึ่งกันก่อน ระหว่างห้ากับหนึ่ง มันอยู่ตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า มันจะมีสี่ สี่ซี่หัวคอมที่อยู่ตรงกลางระหว่างหนึ่งกับห้านะครับ เราก็ เอาตรงกลางตรงนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นหนึ่ง สอง อ่า ก็เกี่ยวอย่างนี้นะครับ เกี่ยวปุ๊บ พอพันได้แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนปากกานะครับ เพื่อ ให้มันคนละสีกันหน่อย อ่ะ แต่มันปากกามันโดนกันไม่ได้นะ อ่ะ ปึ๊บ นี่นะ แล้วก็โค้งนะครับ โค้ง อ่า พอโค้งเสร็จพันได้สามสิบรอบนะครับ สามสิบรอบ สามสิบรอบให้ครบนะครับ พันให้ครบ พอครบแล้ว ตัวนี้ก็ขึ้น มาเกาะ ตัวซี่ที่สองนะครับ พอซี่ที่สองเสร็จ ก็ ลงมาเลยครับ ช่างจะใช้เส้นเดียวนะครับ จะไม่ขนานนะ ตัวที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือพันเส้นเดียวไปเลย นี่นะครับ อ่า เอาเส้นทับเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ ไอ้ตัวนั้นเป็นชุดเริ่มนะครับ ตัวนี้เริ่มนะ เริ่ม ชุดเริ่มจะโดนทับนะ ถ้ามีเส้นทับนี่คือเส้นพวกนี้จะอยู่ด้านบนเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ทับไปเลย นี่เราก็ทับมาเลย นี่นะครับ จะพันมาแบบนี้เลย ก็จะพันเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ ครบสามสิบรอบนะครับ สามสิบรอบ ก็พันไปจนสุด สล็อตที่สิบแปดนะครับเกี่ยวซี่หัวคอมที่ ที่หนึ่งนะครับ ระหว่าง ลวดเส้นสุดท้ายของสล็อตที่สิบแปดเนี่ยนะครับ จะมารวมกับ ที่หนึ่งนะครับเส้นลวดเส้นสุดท้ายจะมารวมกับ ต้นหนึ่งนะครับ เส้นลวด ที่สิบแปดนะ เส้นลวดที่สิบแปดนะครับ ของชุดของชุดที่สิบแปดนะครับ จะมา รวมนะครับจะมาจะมารวม จะมารวมกับ ตัวเนี้ย ปลายของชุดที่สิบแปดจะเป็นตรงนี้นะครับบางคนดูแล้วจะงงเอาสิบแปดแล้วมันจะไปรวมได้ไงก็หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ ปลายของชุดที่ สิบแปดจะอยู่ตรงที่นี่นะครับอยู่ตรงสล็อตที่สี่นะครับเพราะว่ามันมีสล็อตที่สิบแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยนะครับ ปลายตัวเนี้ยเป็นของ เป็นปลายนะครับ ปลาย ตรงนี้เป็นปลายนะ ปลาย ปลายสิบแปดนะครับ จะมารวมกันอย่างนี้นะครับ อันนี้คือต้น ต้น ต้นหนึ่งโอเคนะครับ ก็พันแบบนี้ไปจนจบเลยนะครับ เดี๋ยวช่างจะมาประกอบรอง ให้ เอฟ ซี ดูนะครับโอเคครับ เดี๋ยวมาประกอบกันเลยครับมาดู วงจรก่อนตัวนี้เป็นซองถ่านนะครับบวกสีแดงนะครับ สองก้อนตรงข้ามนะแล้วก็สีน้ำเงินนี่คือลบนะครับสองก้อนตรงข้ามนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์จับความร้อนนะครับตัวนี้ วัดได้ตามนี้เลยนะครับ เซ็นเซอร์ก็คือสาย สี น้ำเงินเล็กๆคู่นี้นะครับ โอเคครับก็ ตัวนี้ก็แผ่นวงจร เริ่มประกอบวิธีประกอบก็ให้ใช้ตัวนี้ประกอบก่อนนะครับ ประกอบก่อน นี่ นี่นะครับ นี่นะครับก็ใส่แล้วก็ไล่ เคลียร์สายซองถ่านนะครับ ไล่เคลียร์สายซองถ่านนะครับ ไล่แต่งไล่อะไรสายซองถ่านเรียบร้อยอ่ะ ก็มาเริ่มประกอบตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ ประกอบเข้าไปได้เลย แล้วก็ประกอบตัวนี้เข้าไปได้เลย สังเกตนะครับ ตัวในมอเตอร์ตัวนี้อะไรจะมาไม่ครบนะครับ ประมาณสามอย่างนะ อย่างน้อยนะครับ ช่างก็จะหาใส่นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นมอเตอร์ที่ถอดแล้วนะครับ แล้วทำไม่ได้อะไรพวกเนี้ย แล้ว ไปเก็บชิ้นส่วนมาแล้วส่งมามันจะไม่ค่อยครบนะ บางตัวนี่น็อตอย่างเงี้ยนะ โอ้ยหาหายากนะครับน็อตนะ แต่แต่ว่าต้องหาใส่นะครับ พอถึงร้านแล้วต้องหาใส่ ที่ร้านทำได้นะครับ แต่ว่าอะไร ที่เราคุยไว้ราคาเราจะคุยแต่ขดลวดนะครับ ต้องหาอะไรใส่นะ ก็ฝากใครที่ทำไม่ได้นะครับ ก็เก็บอะไรให้เจ้าของเดิมด้วยนะครับ จะได้ เผื่อเขาจะได้ไปทำร้านอื่นนะ ส่วนถ้าอยากได้ข้อมูลซ่อมก็ มาที่ช่องนี้ได้เลย เดี๋ยวผมให้ข้อมูลซ่อมไว้เลยนะครับ เห็นไหมยางโอลิงกันน้ำตรงนี้ไม่มี ช่าง ดูแล้วบ่าเขา ขันแน่นสนิทกันนะครับ แต่ว่ายางตรงเนี้ยกันน้ำไม่มีแค่นั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวช่างก็จะใช้ซิลิโคนยิงรอบเอา อ่ะเห็นไหมครับ หมุนได้ เดี๋ยวไปลองกันเลยครับ อันนี้ก็ขาดนะครับ ไม่มีมานะ ก็ต้องหาใส่ โอเค มาลองเลยนะครับ เสร็จแล้ว โอ้โห นี่นะครับ หมุนถูกทางนะครับ ลูกศรนี่คือ ต้องการให้หมุนไปทางนั้นนะครับ เจ้าของมาร์กมานะครับ โอเค นี่นะครับ ใช้ได้นะครับ กระแสกินไม่เยอะนะครับ เพราะว่าฟิวส์ที่ช่างใช้ไว้ก็คือ สิบ แอมป์นะครับ เอาคร่อมไว้นะ กันถ้าช็อตถ้าอะไรมันก็จะขาดนะครับ ถ้า เอฟ ซี เอาไปต่อก็อย่าลืมใส่ฟิวส์กระบอกฟิวส์กันไว้นะครับ สิบ แอมป์ สิบห้า แอมป์กันไว้ได้นะครับ ถ้าเขาขาดก็สามารถเพิ่มเป็น สิบห้า แอมป์ได้ไม่มีปัญหานะครับ ในการเข้าโหลดนะ เพราะตอนนี้เราลองแค่ตัวเปล่านะครับ โอเคครับ งานผ่านสำเร็จเรียบร้อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สวัสดีครับ